คลิปนี้จะปาไปเก็บดอกสะแลเจ้า ดอกสะแลตี้ไปเก็บนี่จะเป๋นดอกสะแลตั๋วแม่ตี้เป๋นเม็ดกลมๆ นั่นนะ เอาจริงๆ คลิปนี้ถ่ายไว้เมินละ แต่ว่าบ่ได้เอาลง ดองคลิปไว้เป๋น 2 ติ๊ดละก่า สะแลตี้ไปเก็บนี่ก็เป๋นรอบสุดท้ายของปี๋แล้วนะเจ้า มันเหลือบ่นักละ ฟันลงหลายรอบแล้วเหมือนกั๋น แล้วก็จะฟันเอากิ่งมันออกมาจะอี้เลยเจ้า มันจะได้โป่งใหม่ นี่เก๊านี่เหลือกะตอแล้วนะเนี่ย ฟันกิ่งเปิ้นออกหมดละ ในระหว่างตี้ก่ำลังฟันกิ่งสะแลอยู่ สุดหล่อเสื้อแดงเปิ้นก็มาจ้วยเจ้า ข้างๆ เก๊าสะแลหั้นก็จะมีเก๊าบะขามป้อมอยู่ตวย หน่วยก่ำลังหล่นเลย หน่วยใหญ่ขนาดเลยปี๋นี้ แต่ก่อนนี่มีอยู่หลายเก๊านะ แต่ปัจจุบันเหลือแค่เก๊านี้เก๊าเดียว มีหน่วยกู้ปี๋แต่ว่าเก๊ามันสูง มะขามป้อมหมู่นี้อยู่นี่ก่อนตี้หน่วยจะเกิดแหมซ้ำก้า เป๋นมะขามป้อมในต๋ำนานว่าซั้น บรรยากาศตี้สวนนะเจ้า มันก็จะปกคลุมไปด้วยหมอกควัน ช่วงนี้ควันไฟนักขนาดเลย ส่วนใหญ่เปิ้นก็จะเอาดอกสะแลไปแก๋ง ไปนึ่งกับน้ำพริกเนี่ยเนาะ ใผตี้เอาไปเยียะเมนูอะหยังอย่างอื่นแหมพ่อง คอมเมนต์บอกกำเด้อ จะได้ลองเอาไปเยียะพ่อง มันจะมีสะแลแหมอย่างนึ่งตี้เขาฮ้องว่าสะแลปู้ มันจะเป๋นตั๋วดอกแบบยาวๆ เนาะ เวลาเฮาแก๋งมันก็จะเป๋นเมือกๆ มื่นๆ เนี่ย บางคนก็จะชอบกิ๋นแบบนั้น แต่ตี้สวนนี่บ่มีสะแลแบบนั้นนะเจ้า มันจะมีก้าสะแลเม็ดกลมๆ แบบอี้ เวลาเด็ดดอกสะแลมันจะมียางขาวๆ ออกมาติดมือเฮา เหนียวตื้ยๆ แล้วมันก็จะคันตวยนะ พอดีแม่ขึ้นมายื้อผ่อก็เลยฮ้องแม่มาจ้วยใส่เลย นั่งเด็ดนั่งใส่คนเดียว เกิ่งเผิกข้าวตอนก็คงจะบ่แล้ว กว่าจะได้ดอกสะแลมากิ๋นมือดำปิ๊ดปี๋ ปอลืมคิงนุ่งเสื้อขาวมาแหม ยางสะแลติดเสื้อเป๋นฮอยกะว่งกะว่าง ของกิ๋นปื้นบ้านบ้านเฮา ถ้าหมดในช่วงฤดูของมันก็บ่ได้กิ๋นแหมละ